ตอนนี้นะครับเป็นการปลูกอ้อยนะครับ จาก เด็กยโส ส่งมาจาก ทีมงานเพชรโซลุป คนปลูกคำเปียกนะครับตอนนี้กำลังถอย รถไปแล้วเข้าเกียร์สองเข้าเกียร์สองนะครับตอนนี้ เอาลง ลุยไปเลย ดูควันนะครับเรามีควันให้เห็น มาเป็นระยะระยะ โอ้เดี๋ยวครับขอกระโดดขึ้นก่อน ตอนนี้นะครับมาดูคนปลูกนะครับ ศิษย์สอยอนะครับ ตอนนี้กำลังปลูกอ้อย สอยอครับโอ้โหปอนยางเมามันอย่าซวกตากันนะครับ
อย่ามันซัวกล้องเนี่ยละ
<laughs> อย่าซวกตาซวกกล้องนะครับ โอ้โห เมามันครับปลูกอ้อย คนขับ โอ้โห โอ้โห ดูเราดูนะครับมีรูตูดด้วย รูตูดแล้วมีหมอยหมอยเป็นระยะระยะ ขอเสียงหน่อยนะ โอ้อย่าปอนโทรศัพท์ลงเลย
มาถือรุดมือเด้อ นี่เดี๋ยวนี้มันบ่เนี่ยเด้
หมดแน่นะครับเราจะปลูกทันนะครับอันนี้เป็นการสาธิตนะครับ
โทรศัพท์ดิ
โอ้ ปลูกอย่างเมามัน อันบ่เว้ากันแน่บ่เดี๋ยวนี้
ว่าอะไรช่วงนี้
ว่า
พ่อสอหอบ่
<laughs> บ่ได้จี อ๋อ นี่นะครับ ผมขึ้นอยู่รถอ้อยนะครับตอนนี้ รถปลูกอ้อย มีแต่ระดับเทพนะครับ คนหนึ่งเทพโพงาม <laughs> เอาดึกดึก
โอ้ยหลายคนแม่นถึงน้อยก็ได้
<laughs> มอยหลายธรรมดาละ อ๋อลงมาจักหน่อยครับ อันนี้โอ้โห เทปแดงมาเองครับ ดูนะครับ เจ็ดจัดเจ็ดจัดเจ็ดจัด เอาแค้นระบาดนี่ ดูแค้นเอา ไปเลย อึ๊บ ลงจากรถแล้วครับ โอ้โหถอยครั้งเดียวครับเนี่ย โอ้น่าจ้างนะครับไร่ละ900เพชรโสลุปครับทีมงานของเรา <laughs> ปลูกอ้อยลำใหญ่ลำโตครับทีมงานนี้หนา